มาครับผม Toyota Hilux Revo 2.4 Z Edition โคตรหล่อชุดแต่งรอบคัน จบ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพ่อแม่พี่น้อง จัดทรงลงล้อด้วยแม็ก RE 30โคตรหล่อครับผม ขี่ลุยขี่โตมากนะครับ ฝนหัวแต่เศร้า เอ้า ไม่30,000โล หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะสภาพ ไม่เอี่ยม จบ0 บาท โอ้โห ส่วนลด 20,000 ปีแรกงวดผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ออกรถนำเสี่ยยะบ่ยากเลยครับผมบ่ต้องคิดหลาย วิธีการจองง่ายๆ กด add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา หรือพิมพ์ไลน์แอดแอดนำหน้า YAA 945เสี่ยยะจัดให้หน้าเดิมเครื่องเดิม หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ สวยๆจำๆส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว